แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ เอกชนเสียภาษีนะครับ เดือนละ 6-9พันบาทนะครับ จ่ายประกันสังคมเดือนละ 750 บาท พอจะเกษียณได้เงินไม่กี่พันบาทเองนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันเต็มๆนะ อันนี้ค่อนข้างยาวผมก็เลย ตัดหัวข้อมาประมาณหนึ่งละกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปติดตามรายละเอียดกันเลยนะครับ มีคนแชร์มานะจากคลิปวิดีโอที่ บำนาญได้น้อยนะ ได้บำนาญ 1,100 บาทนะครับอ่ะคนนี้แชร์มาว่ายกตัวอย่างนะทำงานเอกชนเสียภาษีเดือนละเกือบ 6 7 8 9 พันบาทนะครับ มาหลายปี จ่ายประกันสังคมนะครับ เดือนละ 750 บาท เวลาอายุ 60 ได้เงินเดือนเดือนหนึ่งไม่กี่พันบาท จริงๆ มันแล้วแต่เรทนะครับ คือถ้าเกิดเราเสียภาษีเยอะขนาดนี้แสดงว่าฐานเรา 15,000 อยู่แล้ว แล้วก็ส่งมานานเนี่ยนะครับ ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุไปส่งมาตรา 39 ในช่วง 60 เดือนสุดท้ายเนี่ย ยังไงฐานเงินสมทบนะครับก็ 15,000 แล้วก็บำนาญที่ได้รับนะครับ 5,000 อัพ โดยประมาณอยู่แล้วนะครับ นะขึ้นอยู่เรทนะ ไม่ใช่ได้ 1,100 ทุกคนอะไรแบบนี้นะครับ ไอ้ที่ได้ 1,100 ทุกคนหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าไปส่งมาตรา 39 โดยประมาณ อ่ะ อ่านต่อ กับบางคนเสียภาษีเดือนละ 1 2 3 พันบาท จ่ายประกันสังคมนะครับ 500ถึง750 บาท ได้เงินเกษียณไม่ต่างกันนะครับ คำถามคือระบบภาษีบ้านเราไม่แฟร์สำหรับคนทำงานเอกชน แต่เงินภาษีที่เอกชนทำงานหนักไปตกกับข้าราชการเกษียณได้เดือนละ 3 4 5 6 หมื่นบาทนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะ คิดว่าตัว เงินกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกบข.เนี่ยมันคือเงินจาก ตัวภาษีเราอย่างเดียวหรือล้วนๆอะไรแบบนี้ จริงๆพวกกบข.เอาเท่าที่รู้นะ เพราะแอดมินก็ไม่ได้ รู้ลึกสักเท่าไหร่นะ ตัวกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ คือกองทุนที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัตินะครับ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการในช่วงพุทธศักราช 2539 นะครับ มีสถานะเป็นองค์กรของรัฐนะครับ แบบ ประกันสังคมแหละนะครับ ซึ่งไม่มีสถานะเป็นส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจนะครับ เป็นระบบเสริมระบบบำเหน็จบำนาญเดิมนะครับ วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งกองทุนเป็นหลักประกันนะครับ บำเหน็จบำนาญให้ประโยชน์ตอบแทนแก่การรับราชการเมื่อออกจากราชการ แล้วก็ส่งเสริมการออมของสมาชิกนั่นหมายความว่ามันต้องออมด้วยนั่นเองนะครับ ตัวการออมเนี่ยนะครับการจ่ายเงินสะสมออมเงินจากเงินเดือนในอัตรากฎหมายกำหนดนะครับคือ 3% ของเงินเดือนทุกเดือน และเมื่อออมเงิน 3% นะครับรัฐจะ เป็นคนให้รางวัลนะครับสำหรับการออมเงินในอัตราที่เท่ากันคือ 3% ของเดือนทุกเดือน นะครับเช่นเดียวกัน ก็คือเขาไม่มีฐาน ขั้นต่ำก็คือออมตามเงินเดือนเลยสมมุติเงินเดือนข้าราชการ 50,000 ออม 3% ก็ออมเยอะอยู่นะครับในขณะที่มาตราประกันสังคมเนี่ยเขาจำกัดนะครับฐานเงินสมทบในการส่งเพราะนั้นพอออมเนี่ยมันเก็บเงินค่อนข้างเยอะนะครับ เวลาได้รับผลประโยชน์เนี่ย นะครับผลประโยชน์จะแบ่งออกเป็น2ส่วนส่วนที่1เนี่ยเงินบำเหน็จบำนาญสิทธิ์ในบำเหน็จบำนาญเป็นเช่นเดิมขึ้นอยู่กับระยะเวลาการทำงานจากเงินงบประมาณซึ่งคำนวณจากในกรณีเป็นบำเหน็จเอาเงินเดือนเดือนสุดท้ายคูณอายุราชการ ก็จะได้เป็นบำเหน็จเงินก้อนไปเลย ส่วนบำนาญก็คือเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้าย คูณอายุราชการนะครับ คูณอายุราชการนะครับปีนะเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ ปี50อะไรเงี้ยนะ คูณอายุราชการว่าเท่าไหร่ ทั้งนี้เงินจำนวนนี้ต้องไม่เกิน70% ของเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายมันก็มีเงื่อนไขของมันนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวข้าราชการเนี่ยได้ตัวเงินบำนาญนะครับค่อนข้างเยอะเพราะเขาส่งไปด้วยนะไม่ใช่ไม่หักนะครับข้าราชการเขาก็มีหักเหมือนกันในส่วนนี้ส่วนที่2นะครับสมาชิกที่ได้รับการเงินก้อนจากกองทุนภายในเวลาไม่เกิน1เดือนนับแต่เกษียณอายุหรือลาออกจากราชการซึ่งเงินก้อนนี้จะประกอบไปด้วยเงินสะสม นะครับเงินออมของสมาชิกที่ถูกหักจากเงินเดือนทุกเดือนเงินสมทบหรือเงินรางวัลการออมที่รัฐให้นะครับเงินประเดิมหรือเงินชดเชยนะเป็นเงินที่รัฐให้กับสมาชิกเพื่อชดเชยสูตรบำนาญที่ได้น้อยลงนะครับเพราะนั้นข้าราชการจะไม่เหมือนกันแต่โดยรวมก็ ต้องยอมรับว่าราชการเนี่ยบำนาญได้เยอะกว่าอยู่แล้วโดยประมาณได้เยอะกว่าอยู่แล้วเพราะนั้นเอกชนเนี่ยในส่วนของประกันสังคมเนี่ย ผมไม่อยากให้ทุกคนไปพึ่งประกันสังคมอย่างเดียวแบบเต็ม 100% อยู่กับประกันสังคมประกันสังคมจะเป็นที่พึ่ง สำหรับเราในตอนเกษียณอันเนี้ยไม่อยากให้คิดอย่างนั้นนะ อยากให้มองในมุมของประกันสังคมเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเรา ส่ง นะครับเราส่งประกันสังคมเดือนละเท่านี้นะครับ นะเราได้ผลตอบแทนมาโดยประมาณเท่านี้ ผมเคยทำคลิปวิดีโอผลตอบแทนประกันสังคมว่าส่งเท่านี้ แล้วได้กี่ปีคุ้มปรากฏว่าได้ประมาณ43เดือนเนี่ยเกินคุ้มจากที่ส่งมาแล้วนะครับ เพราะว่าประกันสังคมไม่สามารถที่จะให้เยอะกว่านี้ได้ขนาดให้แค่นี้ นะครับในอีก30ปีถ้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยอาจจะ ถึงการ ขาดดุลได้นะครับขาดดุลทางเงินที่ส่งไปนะครับ เพราะฉะนั้น ความคิดความเห็นนะครับเป็น เรื่องที่ดีนะเป็นการแชร์ความคิดความเห็นกันมาแล้วก็มีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับแต่โดยรวมเนี่ย ยังบอกว่า มันคนละแบบกันทั้งส่วนราชการและก็เอกชนนะครับแน่นอนว่า ส่วนของราชการนะครับ ภาพรวมเนี่ยระยะยาวมันดีกว่าแต่ให้เรามองในมุมนึงว่าทำไมเราถึงทำงานเอกชนไม่ทำงานราชการใช่ไหม ถ้าเรามองว่าราชการดีกว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ งั้นเราก็ทำงานราชการสิใช่ไหมถ้าเกิดเรามองว่าดีกว่าแต่เพราะว่าด้วยความที่ ราชการมันก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งแล้วก็ตัวเงินเดือนหรืออะไรเนี่ยนะครับมันปรับ ไม่ หวือหวาเท่าเอกชนนะครับสำหรับผมเนี่ย เอกชนเนี่ย ย้ายงานเงินเดือนดีกว่าย้ายงานไปนู่นไปนี่เงินเดือนอะไรภาพรวมเนี่ย นะครับขึ้นเร็วกว่าแล้วก็ถ้าเราเสียภาษีเฉลี่ยเดือนละ 6-7 พันบาทต่อปีเนี่ยต่อเดือนเนี่ยนะเดือนละ 6-7 พันบาทมาเป็นหลายปีแสดงว่าเงินเดือนเราเยอะ เงินเดือนเราสูงนะซึ่ง ถ้าเงินเดือนเราสูงเนี่ย ผมมองว่าแบ่งเก็บออมดีกว่าเก็บออมลงทุนอะไรพวกเนี้ยนะครับมันจะ ทำให้เกษียณแล้วเราสบายนะครับเพราะนั้นหลักใหญ่ใจความไม่อยากให้ทุ่มทุกอย่างไปกับ ประกันสังคมว่าประกันสังคมต้องดูแลเรายามเกษียณ 100% นะครับมันเป็นไป ยากอะนะคือ เป็นไปยากที่เราจะ รับเงินเดือนละ 5,000 กว่าบาท 6,000 กว่าบาทนะครับ แล้วจะดูแลเรายามเกษียณไปตลอดรอดฝั่ง นะครับแบบนั้นมันอาจจะเป็นการ เรียกว่าทุ่มนะให้กับ คือเป็นการ โยนความเสี่ยงให้กับประกันสังคมไปนิดหนึ่งอย่างน้อยๆเราต้องมีเงินเก็บเงินออมนะครับเงินเตรียมความพร้อมสำหรับเกษียณสำหรับตัวเราด้วยบ้างนะครับ นะเพราะนั้นผม ไม่จึงไม่เปรียบเทียบมักจะไม่เปรียบเทียบว่า เอกชนหรือ ข้าราชการอันไหนดีกว่าหรือไม่ดีกว่าแน่นอนถ้าเราพูดถึง ตัวบำนาญนะครับเวลาเกษียณ ราชการดีกว่าเยอะนะครับราชการมีการออมแบบเต็มแม็กเต็มหน่วยมากกว่าเยอะนะครับแล้วก็ได้แล้วสบายกว่าเยอะนะแต่ถ้าเรามองภาพรวมอะ ทำไมเราไม่ถ้าได้เยอะแล้วทำไมเราไม่เข้าราชการก็เพราะว่า มันมีบางอย่างที่อาจจะไม่ตรงกับที่เราอยากทำใช่ไหม ข้าราชการมันมีลำดับการขึ้นเงินเดือนทีละเล็กทีละน้อยมีระบบแบบแผนมี ลำดับขั้นนะครับ ทำให้บางคนอาจจะไม่ชอบในงานนั้นอย่างผมเนี่ยไม่ชอบงานราชการคือไม่ชอบในลำดับขั้นแล้วเวลาจะโยกย้ายนะครับหรือเปลี่ยนไปอย่างอื่นเนี่ยมัน ไม่ได้ง่ายๆอะไรแบบเนี้ยนะครับเหมือนเอกชนเนี่ยก็แค่ยื่นลาออกแล้วก็ไปสมัครที่ใหม่แล้วก็มีหลายเอกชนเยอะแยะไปหมด นะครับให้สัมภาษณ์ ข้าราชการ มันจะย้ายไปที่ใหม่คุณต้องรู้ ที่นั้นมันต้องว่างใช่ไหม มันต้องละว่างมันต้องเปิดรับเราก็ต้องไปสอบแข่งอะไรก็ว่าไป นะครับถ้าเกิด เจอหัวหน้าไม่ดีเจอเพื่อนร่วมงานไม่ดีนะครับ จะทนทำไหวไหมล่ะ มันก็มีหลายมุมอ่ะเรา จะเลือกเอาแค่มุมเกษียณมาพูดคุยอย่างเดียวเนี่ยนะครับมันก็จะไม่แฟร์นะ สำหรับ ไอ้นี่นะครับแต่สำหรับคนทำงานเอกชนเนี่ยผมไม่อยากให้ไปโฟกัส หรือไปทุ่มพลังนะครับกับบำนาญทั้งหมด นะครับเราก็เก็บเองด้วยเก็บออมเองเกษียณเองนะครับ นะจะได้ เกษียณอย่างสุขสันต์นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับทุกท่านขอบคุณที่แชร์ประสบการณ์แชร์ความคิดความเห็นมาเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ